สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยกับ Koi to You นะครับ ก็ใกล้จะสิ้นปีกันแล้วนะครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ
Okay.
ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าปีนี้เนี่ยการสร้างบ่อของเรานะครับ เยอะมากเลยนะครับ ต้องขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ ที่เรียกใช้บริการสร้างบ่อปลาคาร์ฟของเรานะครับ ปีนี้เนี่ยเรามานั่งนับนับกันนะครับ ประมาณ สี่สิบกว่าบ่อนะครับ ก็แบบโอ้โห รู้สึกตกใจกันเลยนะครับ เพราะว่าเราจริงๆแล้วเนี่ยเราตั้งเป้าหมายกันไว้เนี่ยประมาณ ยี่สิบสามสิบ บ่อเท่านั้นนะครับ ปีนี้นะครับเป็นปีที่เราสร้างบ่อกันเนี่ยแบบสนุกสนานกันมากเลยนะครับ
Okay.
ไม่ว่าจะต้องเตรียมการอย่างไรวางแผนงานอย่างไร ซึ่งเวลามีหลาย ๆ บ่อเนี่ยเราต้องเตรียมการให้เป็นอย่างดีนะครับ งานถึงออกมาเป็นที่น่าพอใจแล้วก็ทำงานด้วยมีความเป็นประสิทธิภาพ มีความเป็นมืออาชีพนะครับ ก็วันนี้นะครับผมได้ทำการรวบรวมนะครับ ผลงานที่เราสร้างกันตั้งแต่มกราคมจนถึงเดือนธันวานี้มาให้ดูกันนะครับ
Okay.
ว่า บ่อที่สร้างเสร็จแล้วเป็นอย่างไรเลี้ยงปลาไปแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับ และบ่อที่กำลังสร้างไปถึงไหนแล้วอะไรต่างๆนะครับ เรามีอัปเดตหมดทุกบ่อนะครับ วันนี้เนี่ยเรารวบรวมมาให้หมดแล้วนะครับ ต้องบอกไว้อย่างนี้นะครับว่าเนื่องจากบ่อเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับ ผมก็เลยแยกนะครับเป็นสอง อี พี อี พี แรกนะครับ จะเป็นในส่วนของสไตล์แบบธรรมชาตินะครับ ก็จะมีน้ำตกสไตล์ธรรมชาติ งานสวนบ่อทรง freeform อะไรต่างๆเนี่ยเป็นแบบสไตล์ธรรมชาติร่มรื่นร่มรื่นนะครับ ส่วน อี พี สองเนี่ยก็จะเป็นแบบสไตล์โมเดิร์นนะครับ ดูเป็นแบบ สมัยใหม่เป็นแบบโปร่งๆมีม่านน้ำตกอะไรต่างๆ วันนี้นะครับผมจะพาไปดูบ่อแนวสไตล์ธรรมชาติกันก่อนนะครับ อยากชมกันแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกันเลย มาเริ่มบ่อแรกกันเลยนะครับ เป็นบ่อบ้านคุณปัดนั่นเองนะครับ อยู่ที่หมู่บ้านเศรษฐสิรินะครับ กรุงเทพกรีฑานั่นเองนะครับ ต้องบอกไว้ว่าบ่อนี้เนี่ยเป็นบ่อที่มีคอนเซปต์ ค่อนข้างน่าสนใจอย่างยิ่งนะครับ ก็เพราะว่าเวลาสร้างบ่อเนี่ยทางเจ้าของบ้านพี่ปัดเนี่ยต้องการบ่อสี่เหลี่ยม แต่เวลาเสร็จ finish เรียบร้อยเนี่ยต้องการพื้นไม้อะไรต่างๆเนี่ยปิด shape สี่เหลี่ยมให้เป็นทรงโค้งเว้านะครับ ซึ่งมันจะทำให้ออกมาแล้วดู soft ลงและดูนุ่มนวลสวยงามนะครับ ดังที่เห็นในภาพนี้เลยเห็นไหมครับ ตอนสร้างเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยม ตอนเสร็จออกมานะครับทำพื้นไม้ทำอะไรต่างๆ เสร็จออกมาปุ๊บ มีโค้งเว้าอะไรต่างๆเนี่ยออกมาเนี่ยดูไม่รู้เลยว่าเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ นี่ก็คือเทคนิคการสร้างอีกอย่างหนึ่งนะครับของ Koi to You นะครับที่มีการวางแผนเป็นอย่างดี ถัดมาอ่าพี่ปัดต้องการพวกน้ำตกธรรมชาติอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งบ่อนี้นะครับก็จัดสวนโดยอาจารย์ไม้นะครับที่เป็น partner ของเรานั่นเองนะครับก็ร่วมด้วยช่วยกันจัดออกมาก็สวยงามตามแบบนี้เลยนะครับ แนวเข้าทางสวนนะครับก็จะเป็นแนวสไตล์แบบอ่า tropical นะครับจะผสมผสานนิดนึงอารมณ์ก็ค่อนข้างสวยมากนะครับแล้วก็ตรงบริเวณทางเข้าเนี่ยจะมีทางทางนั่งนะครับพื้นที่นั่งเอาไว้ทำปาร์ตี้นิดนึงถัดมาก็จะไปเป็นในส่วนของบ่อปลากันเลยนี่แหละครับบ่อปลาของเราบ่อที่หนึ่งครับ ถัดมานะครับจะเป็นบ่อบ้านคุณเก่งนั่นเองนะครับอยู่เคหะร่มเกล้านี้นะครับไม่ไกลจากออฟฟิศ Koi to U เลยนะครับบ่อนี้นะครับเวลาเราสร้างเราเข้าไป survey หน้างานเนี่ยพื้นที่ด้านข้างบ้านเนี่ยมีความกว้างประมาณสองเมตรนะแล้วก็เป็นแนวยาวซะมากกว่านะครับดังนั้นการขุดการทำงานอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้าง มีอุปสรรคนะแต่เราก็ผ่านพ้นกันมาได้นะครับแล้วเราก็ดีไซน์ทำให้บ่อกองเนี่ยกับบ่อปลาเนี่ยออกมาแล้วดูกว้างนะครับไม่ดูไม่แคบดูร่มรื่นแล้วก็จัดสวนสไตล์ธรรมชาติ ด้านหน้าบ้านนะผมก็ดีไซน์ออกมาเป็นน้ำตกซึ่ง การมี space ด้านข้างประมาณกว้างประมาณสองเมตรเนี่ยผมก็เลยดีไซน์บีบให้มีลำธารน้ำตกไหลเข้ามา เวทซึ่งการมีลำธารในการไหลเข้ามาแบบนี้เนี่ยเวลาเรามองจากหลังบ้านออกมาปุ๊บ เราจะสัมผัสได้ว่าเอ๊ะบ่อเราเนี่ยมันมีความยาวมีช่วงจังหวะในการไหลของน้ำอะไรต่างๆให้เราดูนะครับการทำแบบนี้เนี่ยออกมาเนี่ยก็เลยสวยแบบนี้เลยครับ ถัดมานะครับก็เป็นบ่อของพี่อ้ำนะครับหมู่บ้านกฤษดารากูลนะครับอยู่แถวตรงเส้นกาญจนาภิเษกนะครับบ่อนี้นะครับเราลงเข็มไมโครพายนะครับแล้วก็ทางพี่อ้ำเนี่ยอยากได้น้ำตกธรรมชาติด้วยนะครับ อยากเห็นน้ำตกธรรมชาติยามเย็นสวยๆนะครับแล้วเราก็เลยดีไซน์ว่าเราควรวาง layout เนี่ย ไว้ตรงหัวมุมบ้านเพื่อให้ทิศทางน้ำอะไรต่างๆเนี่ยไหลเข้ามาสู่บ้านนะครับ แล้วก็บอกไว้เลยนะครับว่าบ่อเนี้ยบ่อกองเนี่ยจุใจมากเลยนะครับมีความปริมาตรเนี่ยประมาณเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาตรบ่อปลากันเลยทีเดียวนะครับซึ่งตอนนี้นะครับหลังจากรันระบบผ่านไปประมาณแปดเดือนถึงเก้าเดือนแล้วเนี่ยน้ำเนี่ยใสมากเลยนะครับ ใสแล้วไม่มีฟองไม่มีเมือกอะไรต่างๆซึ่งการบำบัดการใช้งานระบบกรองของเราเนี่ยถือว่าได้ประสิทธิภาพมากเลยนะครับอันนี้เนี่ยคือสิ่งที่ยืนยันนะครับว่าการวางแผนที่ดีการจัดระบบกรองให้ดีนะครับ มันจะมีผลในระยะยาวดังที่เห็นเลยเห็นไหมครับพอเราวางแผนดีน้ำใสปลามีความสุขพี่อ้ำนะครับส่งมาหลายๆวันนะบางทีวันไหน เลี้ยงปลาเพลินๆก็จะส่งไลน์มาให้เราดูนะครับว่าโอ้โหน้ำใสมากเลยปลามีความสุขมากเลยพอเราได้ยินแบบนี้นะครับเราเป็นคนสร้างบ่อนะครับก็มีความสุขไปด้วยนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นบ่อหมู่บ้านบีมอตโต้นะครับอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านเพชรวงแหวนนะครับอยู่ตรงเส้นพระรามสองลงมอเตอร์เวย์มาถึงเลยนะครับบ่อนี้นะครับเป็นบ่อสไตล์ธรรมชาติอีกหนึ่งบ่อที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าเราจัดวางบ่อปลาไว้เนี่ยตรงบริเวณมุมบ้านนะครับ แล้วก็จัดวาง layout บ่อเนี่ยเฉียงนิดนึงแล้วก็จัดน้ำตกไหลเข้าบ้านอีกทีหนึ่งนะครับบ่อนี้เราจัดสวนกับอาจารย์ไม้อีกเช่นเคยนะครับต้องบอกไว้เลยว่าสวนสวนนี้นะครับได้ ลงหนังสือบ้านและสวนด้วยนะครับรอติดตามชมกันได้เลยสำหรับคอนเซปต์ต่างๆเนี่ยก็คือพี่แยมนะครับเจ้าของบ้านเนี่ยเน้นเป็นแบบสไตล์ธรรมชาติเวลาเย็นๆมานั่ง คุยงานหรือว่านั่งทานอาหารเย็นยามเย็นนั่งปาร์ตี้กันเนี่ยก็สามารถมองน้ำตกไปได้มองสวนไปได้นะครับก็เรา ทำการออกแบบออกมานะครับก็เป็นที่ถูกใจของพี่แยมนะครับ ก็เป็นบ่อที่สวยๆอีกหนึ่งบ่อครับ ถัดมาอีกหนึ่งบ่อนะครับเป็นบ่อที่สวยงามแล้วก็โครงสร้างเนี่ยแข็งแรงมากเลยนะครับ หมู่บ้าน Habitat Group นะครับบ้านพี่บิ๊กนั่นเองอ่าพี่บิ๊กเนี่ยเป็นคอปลาคาร์ฟที่แบบว่าชอบหลงไหลในปลาคาร์ฟมากๆนะครับ เลี้ยงไปเลี้ยงมานะครับทุกวันนี้เนี่ยจะเป็น dealer ขายปลาคาร์ฟไปแล้วนะครับต้องบอกว่าบ่อเนี่ยสวยมากนะครับพี่บิ๊กนะครับติดต่อเข้ามานะบอกว่าพี่ต้องการสร้างบ่อเท่านี้ไซส์กว้างยาวเท่านี้เรามาดูหน้างานกันละกันพอเราเข้าไปดูหน้างานปุ๊บเนี่ยเราก็ออกแบบนู่นนี่นั่นว่าเราควรวางตำแหน่งอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนที่พี่ๆหลายๆท่านเนี่ยได้ดูรีวิวไปแล้วนะครับกับหมู่บ้าน Habitat เนี่ย ก็ดูเสร็จเนี่ยเราออกแบบมาปุ๊บให้มีบริเวณ deck ไม้อะไรต่างๆเนี่ยอยู่หลังบ้านแล้วก็ด้านหน้าบ้านเนี่ย เต็มไปด้วยบ่อปลาเลยนะครับแล้วก็มีน้ำตกธรรมชาตินะครับอยู่ตรงมุมหน้าบ้านพอดีเวลาเรา มองจากในตัวบ้านออกไปเนี่ยมันจะมีความรู้สึกแบบร่มรื่นร่มรื่นสไตล์แบบ ธรรมชาติอารมณ์เหมือน ผสมผสานกันนะครับระหว่างสวนสไตล์ธรรมชาติกับญี่ปุ่นนิดๆนะครับซึ่งเวลามองแล้วเนี่ยรู้สึกสดชื่นแล้วก็มีความเป็น private ด้วยพี่บิ๊กทุกวันนี้เนี่ยชอบนั่งเล่นเป็นมุมพักผ่อนหย่อนใจมากเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งบ่อนะครับที่เราสร้างเสร็จแล้วเจ้าของบ้านนะครับประทับใจนะครับทุกวันนี้ก็ ยังส่งภาพมาให้เราดูกันเรื่อยๆนะครับว่าการเจริญเติบโตของปลาเป็นอย่างไรการรันระบบของบ่อเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเวลามีระบบมีปัญหาอะไรนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยก็ปรึกษาเราเราก็จะให้คำแนะนำกันนะครับก็บ่อนี้ถือว่าเป็นบ่อที่สวยงามมากนะครับอีกหนึ่งบ่อ ถัดมานะครับบ่ออีกหนึ่งบ่อนะครับก็เป็นบ่อของบ้านพี่อำนะครับบ่อบ้านพี่อำเนี่ยอยู่รามคำแหงนะครับเป็นบ่อแนวสไตล์ธรรมชาตินะครับแล้วก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการสร้างศาลาอยู่ใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะไปนั่งชมปลาจิบน้ำชากับพี่เขาหน่อยนะครับบ่อนี้นะครับทางพี่อำและครอบครัวนะครับ รู้สึกประทับใจมากนะครับเวลาเราสร้างเสร็จปุ๊บเนี่ย ทุกเช้าทุกเย็นนะครับจะมานั่งมาให้อาหารปลาดูปลาเป็นมุมพักผ่อนนะครับของทุกๆคนในบ้านเลยก็ว่าได้นะครับบ่อนี้นะครับเวลาให้อาหารเนี่ยปลาเชื่องสุดๆเลยนะครับให้อาหารปุ๊บเนี่ยปลามากินกับมือเลยเชื่องมากนะครับแล้วก็การเติบโตเนี่ยค่อนข้างไวนะครับบ่อนี้ทางเราเนี่ยเป็นคนจัดหาปลาเองเลยนะครับ โตไวจนพี่เขาพอใจและถูกใจมากเลยนะครับบ่อนี้เป็นแนวแบบว่าสไตล์ค่อนข้างยาวนิดหนึ่งก็ประมาณเจ็ดเมตรนะครับความกว้างอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า เมตรเผื่อท่านใดมีพื้นที่ประมาณนี้นะครับจะเอาบ่อนี้ไปลงก็เรียกเราได้เลยนะครับ ถัดมานะครับเป็นหมู่บ้านปรินสิรินะครับอยู่เส้นนวมินทร์นะครับหมู่บ้านนี้เนี่ย สร้างบ่อกับเรานะครับหลายบ่อกันแล้วนะครับบ่อนี้นะครับเป็นบ่อล่าสุดของทางเรานะครับบ้านนี้เนี่ยเฮียติดต่อเรามาตั้งแต่ช่วงยุคโควิดเลยนะครับแต่เราจะได้เริ่มสร้างกันทีจริงๆก็ช่วงหลังโควิดนี่แหละ พอสร้างกันเสร็จปุ๊บเนี่ยเป็นน้ำตกสไตล์ธรรมชาตินะครับอยู่หลังบ้านบ่อนี้เนี่ยเราหันหน้าเข้าบ้าน ให้กระแสน้ำอะไรต่างๆเนี่ยไหลเข้าบ้านนะครับแล้วก็มีห้องฟิตเนสนะครับอยู่ในบ้านด้วยเวลาออกกำลังกายหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยหันหน้ามาก็จะเจอน้ำตกสวยๆนะครับ แล้วก็เป็นที่ถูกใจของคนในบ้านอีกเช่นเคยนะครับของทุกๆคนไม่ว่าจะนั่งทานข้าวออกกำลังกายหรือนั่งเล่นนะครับ หรือพักผ่อนหย่อนใจก็แล้วแต่เนี่ยก็จะเห็นมุมเนี้ยสวยๆมุมเนี้ยอีกหนึ่งมุมนะครับเป็นมุมโปรดเลย ถัดมานะเป็นบ่อของบ้านพี่เลิศนั่นเองนะครับบ้านพี่เลิศพี่หน่อยนะครับบ่อนี้นี่สร้างกันออกมานี่สวยจูใจเลยนะครับมีพี่ๆหลายคนใน YouTube นะครับทักผมมาว่าต้องการบ่อนี้ไปใส่ในบ้านในบ้านนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังกำลังอยู่ในการออกแบบกันอยู่หลายบ่อเลยนะบ่อนี้เนี่ยเป็นบ่อต้นแบบของใครหลายๆคนนะครับเจ้าของได้ยินแบบนี้เนี่ยต้องภูมิใจแล้วครับว่าบ่อของเราเนี่ยเป็นที่ถูกใจของใครต่อใครนะครับนะบ่อนี้เนี่ยเราสร้างบ่อเป็นทรงน้ำเต้านะครับแล้วก็มีบ่อกรองอยู่ติดกับตัวบ้านนะครับเขาเรียกว่าน้ำเต้าดูดซับนั่นเองนะครับแล้วก็มีน้ำตกเนี่ยไหลเข้าหาตัวบ้านด้วยจัดสวนโดยอาจารย์ไม้อีกเช่นเคยครับบ่อนี้เป็นสวนแนวสไตล์แบบว่าผลไม้ผสมผสานกับไม้ พวกเสม็ดแดงอะไรต่างๆออกมาปุ๊บเนี่ย เชื่อไหมครับว่าผมสร้างบ่อพี่เลือดเสร็จเนี่ยผมเลยต้องมาทำบ่อที่ออฟฟิศตามเพราะผมก็ชอบด้วยนะครับดังที่เห็นบ่อที่อยู่ด้านหลังนี้นะครับจริงๆเนี่ยผมได้รับแรงบันดาลใจมาจากบ้านพี่เลิศนะครับเวลาไปสร้างบ้านพี่เลิศเนี่ย ผมรู้สึกแบบเออมันสวยดีว่ามันเข้าท่านะทรงแบบน้ำเต้าอะไรต่างๆเนี่ยมันสวยดีถูกไหมครับผมก็เลยนำกลับมาสร้างออฟฟิศนะครับเสียตังค์เพิ่มอีกครับแทนที่จะได้เงินนะครับกับผมต้องมาเสียเงินสร้างบ่อของผมอีกรอบนึงนะครับ และหลังจากนะครับที่พี่ๆนะครับทุกๆท่านนะครับได้ดูคลิปวิดีโอการสร้างบ่อที่เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นสไตล์ธรรมชาติจัดสวนนู่นนี่นั่นเสร็จ ก็เดี๋ยวผมจะมาพามาดู อีกในส่วนหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ในระหว่างการก่อสร้างบ่อนะครับที่จะดูต่อไปนี้นะเป็นบ่อที่กำลังสร้างอยู่บางบ่อนะครับก็อยู่ในระหว่างการเทโครงสร้างการผูกเหล็กอะไรต่างๆให้ได้มาตรฐานนะครับก็เดี๋ยวพามาดูกันเลยดีกว่าว่ามีบ่อใดบ้างนะครับบ่อแรกนะครับเป็นบ่อบ้านพี่นัทนะครับ เอฟ ซี จากทาง Koi to You โดยตรงเลยนะพี่คนนี้นะครับ บอกไว้เลยนะพี่คนนี้เนี่ยโทรมาทำบ่อกับผมนะครับตัดสินใจห้านาทีเท่านั้นนะครับ ผมจะทำบ่อครับนัดมาดูปุ๊บตัดสินใจปุ๊บโอเคเลยนะครับบ่อนี้เนี่ยเราสร้างจริงๆเราสร้างเสร็จกันตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับ แต่เนื่องจากว่าอยู่ในระหว่างการ built-in บ้านอะไรต่างๆเนี่ยเราก็เลยบอกว่าโอเคงั้นรอ built-in เสร็จ ตกแต่งด้านนอกอะไรต่างๆเสร็จเนี่ยเดี๋ยวทางเราเนี่ยจะเข้าไปติดตั้งระบบเซตระบบกันอีกทีบ่อนี้นะครับเรา ดีไซน์ตั้งใจกันไว้เลยว่าเป็นบ่อต้นแบบเลยนะครับให้มีระบบทั้งระบบ moving bed ระบบ filter mat นะครับอะไรต่างๆเนี่ยให้ดูแบบล้างเกือบกึ่งอัตโนมัติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับแล้วก็บ่อปลาเนี่ยเราลงเข็ม micropile แล้วสร้างเต็มพื้นที่เลยเห็นไหมครับ ไม่ว่ามีพื้นที่เท่าไหร่เนี่ยเราจัดเต็มให้หมดเต็มที่เท่าที่เต็มได้นะเพื่อให้การเลี้ยงปลาเนี่ยเต็มประสิทธิภาพนะครับแล้วได้คุณภาพของปลาเนี่ยออกมาให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ก็บ่อนี้เนี่ยเป็นบ่อที่สองที่สามแล้วของบ้านพี่นัทนะครับพี่นัทเนี่ยแกชอบเลี้ยงปลา ซื้อบ้านใหม่ก็เลยเรียกใช้ทาง Koi to You นะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าตอนจบสวยงามขนาดไหนเพราะว่าเราจัดสวนกับอาจารย์ไม้อีกแล้วไปรอติดตามชมกันนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม ถัดมานะครับบ่อที่เพิ่งสร้างเสร็จกันใหม่ๆเลยนะครับสดๆร้อนๆก็เป็นบ่อบ้านคุณชัยนะครับอยู่ที่หมู่บ้านนันทวันนะครับตรงเมกาบางนานี่เองนะไม่ไกลกัน บ่อนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยคุณชัยนะมีบ่ออยู่แล้วหนึ่งบ่อแต่รู้สึกอ่ามันเล็กไปนะครับปลามันโตเกินแล้ว ก็เลยอยากจะขยายบ่ออะไรเงี้ยก็เรียกทาง Koi to You ไปเลย ทุบบ่อเดิมสร้างบ่อใหม่นะครับให้ใหญ่และใช้ไร่กว่าเก่านะครับนี่เลยสวยๆอีกหนึ่งบ่อ บ่อนี้นะครับเดี๋ยวเดือนมกราเนี่ยเราจะจัดสวนกับอาจารย์ไม้แล้วก็ตกแต่งอะไรเสร็จให้เสร็จภายในเดือนมกรานะครับเดี๋ยวกุมภาต้นต้นกุมภา ผมทำรีวิวให้ดูบ่อนี้เป็นบ่อทรงสไตล์เลขแปด ระบบจัดเต็มครับผมรอชมกันเลย ถัดมานะเป็นบ่อหมู่บ้านพอนะครับอยู่เส้นนะพระรามห้านครอินทร์นะครับบ่อบ่อนี้นะเป็นบ่อที่ค่อนข้างใหญ่นะประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบตันกันเลยนะครับ บอกไว้เลยนะว่าพี่แก๊ปเนี่ยเจ้าของบ่อนะครับบอกผมมาติดต่อผมมานะครับว่าโอเคถ้าได้สร้างบ่อนะมดเอ็กจัดให้พี่เต็มๆเลยนะครับแล้วก็ขอสวนสวยๆนะครับมีพื้นที่โปร่งๆให้ลูกเดินเล่นนะครับทางเราเนี่ยจัดเต็มแน่นอนอยู่แล้วนะครับก็ไปถึงปุ๊บเนี่ยเห็นพื้นที่ข้างบ้านตรงนี้มันเหมาะกับการสร้างบ่ออะไรต่างๆปุ๊บ เราก็เลยบอกโอเคงั้นเอาบ่อเป็นทรงสี่เหลี่ยมไปแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราตรงฝั่งบริเวณที่มันอยู่ติดกับกำแพงอ่ะเดี๋ยวเราทำเป็นแนว free form ไว้จะได้สวยงามส่วนฝั่งที่อยู่ติดกับตัวบ้านเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำไม้ระแนง ลบเหลี่ยมมุมนิดนึงนะครับทำให้มันดูมีมิติดูมีความนุ่มนวลนะครับดูพริ้วไหวสวยงามนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า ต้นปีหน้าเราจะเซตกันยังไงมีระบบแบบไหนสวยงามอย่างไรดูตอนจบนะครับเพราะว่าบ่อนี้อาจารย์ไม้มาจัดกับเราอีกแล้วนะครับอีกหนึ่งบ่อครับผม ถัดมานะครับบ่อบ้านพี่นีนะครับอยู่หมู่บ้านคิวเฮาส์นะครับอยู่เส้นพระรามห้านครอินทร์อีกหนึ่งบ่อนะครับ บ่อนี้เนี่ยพี่นีต้องการสร้างบ่อให้มีความสวยงามแล้วก็ไม่ต้องการทรงเหลี่ยมนะครับต้องการเป็นทรง free form พลิ้วไหวสวยงามนะครับทางเราเนี่ยก็โอเคจัดให้เลยนะครับก็คือตอนเราทำ shape รูปร่างเนี่ยเรา ให้ทางพี่นีเนี่ยคอยดูอยู่ข้างบนเลยนะครับ บอกเลยว่าจะเอาโค้งเว้าตรงไหนมุมไหนอยากได้น้ำพุอยากได้น้ำตก เราจัดให้หมดนะครับ บ่อนี้เนี่ยผมจัดทั้งน้ำพุและน้ำตกอยู่ในบ่อเดียวกัน เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตอนเซตระบบเนี่ยเป็นอย่างไรสวยงามขนาดไหน เพราะว่าเดือนมกราเนี่ยเราจะเริ่มติดตั้งระบบกันแล้ว เห็นไหมครับ ตอนนี้เนี่ยมีบ่อรอคิวในการติดตั้งระบบเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนบ่อที่เสร็จไปแล้วก็เยอะด้วยกันนะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมรู้สึก happy มากๆเลยนะครับกับปีนี้ ถัดมาอีกหนึ่งบ่อนะครับ เป็นบ่อพฤกษ์พิลมรีเจนสุขุมวิทนั่นเองนะครับ อยู่ในเมืองของเรานะครับ บ่อนี้เนี่ยอยู่ตอนนี้นะครับต้องบอกว่าจัดสวนเสร็จแล้วนะครับ โดยพี่ชุมพลนะครับ พี่ชุมพลนี่มาในมาดคาวบอยเลยนะครับ เวลาจัดสวนนะครับ คนนี้นี่จัดสวนป่านี่เก่งมากเลยนะครับ ทางเราเนี่ยดีลกับพี่ชุมพลก็คือให้เราสร้างบ่อนะครับ สไตล์ทรง freeform นะครับ แล้วก็ทำพื้นไม้ทำอะไรต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ ตอนนี้รอ run ระบบ เดี๋ยวต้นปีหน้าไป run ระบบกันแล้วไปถ่ายรีวิวให้ดูนะครับว่าน้ำตกที่จัดออกมาสวยขนาดไหน สวนที่จัดออกมาแนวสไตล์ป่า เป็นอย่างไรเข้ากับระบบกรองน้ำใสๆของเราแล้ว สวยงามขนาดไหนนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับกับบ่อนี้ครับ และมีอีกหนึ่งบ่อนะครับที่อยากจะพาทุกท่านไปชมนะครับบ่อนี้อยู่ไกลนิดนึงนะครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ บ่อนี้เนี่ยสร้างเสร็จกันเรียบร้อยแล้ว ต้องบอกไว้อย่างนี้นะว่าตอนนี้เนี่ยน้ำใสมากนะครับ ลูกค้านี่ happy ดูกันทุกวันนะครับ เดี๋ยวปีหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาบินลัดฟ้าไปสัมภาษณ์พี่เดียนะ พี่เดียเนี่ยเป็นผู้ดูแลบ่อผู้ประสานงานทุกสิ่งอย่าง everything นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปสัมภาษณ์ว่าสร้างเสร็จแล้วเป็นยังไงระหว่างสร้างเป็นยังไงกับ Koi to U นะครับ เดี๋ยวติดตามกันด้วยนะครับกับบ่อนี้บ่อที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากรับชมผลงานของเรากันไปแล้วนะครับ กับบ่อสไตล์ธรรมชาติที่เราได้คัดสรรส่งมาให้ดูกันนะครับ เดี๋ยว อี พี ถัดมานะครับผมจะพาไปดูในส่วนของแนวโมเดิร์นต้องบอกไว้ก่อนนะว่าแนวโมเดิร์นเนี่ยเป็นอะไรที่ท้าทายนะ เพราะว่าโจทย์ของการทำบ่อโมเดิร์นเนี่ยเป็นโจทย์ที่ยากเหมือนกันนะ เพราะว่าเราจะทำยังไงให้บ่อทรงสี่เหลี่ยม ดูโมเดิร์นแต่มันต้องมีอะไรนิดนึงให้มันดูมีจุดที่น่าสนใจดึงดูด และหลาย ๆ บ่อที่ Koi to U สร้างนะครับแนวสไตล์โมเดิร์นเนี่ยเสร็จมาปุ๊บลูกค้าจะบอกว่าโอ้ประทับใจมากเลย เราไม่ได้คิดเลยว่าคุณจะทำให้ขนาดนี้ หรือว่าคุณจะทำออกมาสวยขนาดนี้นะครับ พอเราได้ยินแบบนี้นะครับ เรารู้สึกแบบดีใจมากๆเลยนะครับพี่ๆคนไหนนะครับกำลังสนใจงานสร้างบ่อปลาคาร์ฟอะไรต่างๆ แล้วต้องการมืออาชีพเนี่ยไปคอยดูแลไปคอยสร้างบ่อนะครับ แคปภาพมาได้เลยชอบสไตล์ไหนสไตล์ไหน ส่งมานะครับทางเราเนี่ยจัดให้ได้หมดนะครับ การทำงานของเรานะครับ เราจะมีเจ้าหน้าที่นะครับ เข้าไป survey หน้างานออกแบบให้คำแนะนำควรวาง layout แบบไหนบ่อกรองอยู่ตำแหน่งไหน การออกแบบเป็นอย่างไรครับ และนำมาประมวลผลแล้วค่อยมาเริ่มสร้างกันอีกทีเห็นไหมครับ อันนี้คือการทำงานแบบมืออาชีพ เราจะมีวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน การทำงานเราก็มีคนตรวจงาน เห็นอย่างนี้แล้วไม่ต้องรอช้าเลยนะครับ ติดต่อเรามาจองคิวเพื่อสร้างได้เลยนะครับ กับ Koi to You นะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตาม อี พี สอง กับบ่อแนวสไตล์โมเดิร์นนะครับ ว่าผมมี ทีเด็ดกี่บ่อสวยยังไงนะครับ ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ท่านใดนะครับสนใจสอบถามนะครับ ก็ติดต่อกันที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ s i Koi to you นะครับ มีเครื่องหมาย s i นำหน้า หรือโทรสอบถามได้เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า นะครับ แล้วก็เบอร์ ศูนย์ แปด หก ห้า สี่ ห้า ห้า สี่ สาม สี่ หรือเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราก็ได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Koi to you ดอท คอม ครับ
เรามีช่องทางติดต่อใหม่อีกหนึ่งช่องทางนะครับ เป็นช่องทางทาง TikTok ครับผม ชื่อร้าน Koi to You Shop นะครับ สามารถเข้าไปสั่งซื้อสินค้าภายในนั้นได้นะครับ จะมีสินค้าให้เลือกหลากหลายนะครับ พร้อมส่วนลดพิเศษนะครับสำหรับสมาชิก TikTok ครับผม